และยังอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะกับรายการสบายสบายกับโฟนนันประพัฒน์เฉลิมสินหิรันในช่วงโลกสีเขียวค่ะคุณผู้ฟังคะสิ่งแวดล้อมนี่เราคุยกันเนี่ยมีหลากหลายมากเลยนะตั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขยะเรื่องของมลพิษเรื่องของฝุ่นคุยกันเยอะแยะมากมายแต่เราไม่ค่อยคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเสียงเนาะจริงๆแล้วเสียงก็ถือว่าเป็นมลภาวะได้อย่างหนึ่งถ้าเราได้ยินเสียงที่มันดังเกินไป เกินเกินกว่าที่เราจะรับได้เราก็จะรู้สึกว่ามันมันไม่ไหวแล้วอะอ่านี่ก็ถือว่าเป็นมลภาวะอย่างหนึ่งแต่ว่าจะจะบอกว่าบางอย่างบางคนก็จะบอกว่าเสียงเนี่ยมันเหมือนกับเป็นภัยร้ายที่มองไม่เห็นเพราะฉะนั้นมันมีปัญหาที่เกี่ยวกับเสียงเกิดขึ้นเรื่องนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันในรายละเอียดซึ่งเราได้รับเกียรติจากท่านคณบดีวิทยาลัยวิศวกรรมสังคีตสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิทักษ์ธรรมวารินอยู่กับเราค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีคุณโฟนครับ
ค่ะอาจารย์คะปกติเวลาพูดถึงคณะวิศวกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะก็จะคิดแต่เรื่องไฟฟ้าโยธาเอ่ออิเล็กทรอนิกส์แต่อันนี้เป็นวิศวกรรมสังคีตแนะนำให้เรารู้จักนิดนึงได้ไหมคะว่าคืออะไรยังไงคะอาจารย์
ครับ ครับ ครับที่จริงวิทยาวิทยาลัยเราเนี่ย เราเปิดสอนหลักสูตรปริญญาตรีในสาขาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาดนตรีและสื่อผสมครับ ซึ่งมีเป็นที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยตอนนี้ที่เปิดสอนด้านนี้ เราจะผลิตวิศวกรออกไปทำงานทางด้านอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับเสียงทั้งหมดเลยครับ ซึ่งในนั้นก็จะรวมถึงดนตรีและพวกอะคูสติกด้วยสองอย่างรวมกันครับผม
เป็นวิศวกรรมเอ่อที่เกี่ยวกับเสียงตัวอย่างอย่างเช่นอะไรยังไงที่มันเกี่ยวกับเสียงบ้างอาจารย์
ครับ ครับ ครับมันก็ในในในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเกี่ยวกับเสียงเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องสองส่วนคือ Acoustic Engineering กับ Audio Engineering ครับอ่า Acoustic Engineering ก็เกี่ยวกับพวกการก่อสร้างต่างๆเนี่ยว่าเออทำยังไงที่จะลดเสียงรบกวนจากภายนอก เข้ามาภายในและจากภายในออกไปรบกวนภายนอก และเสียงยังไงให้สื่อสารกันรู้เรื่องเสียงไม่ก้องเงี้ยครับ อย่างเช่นปัญหาระฆังวัดกับคอนโด อันเนี้ยคือเป็นเพราะว่าเราขาดแคลน Acoustic Engineering ที่จะมาช่วยออกแบบ หรือขาด awareness ทางด้านนี้ว่าการออกแบบสิ่งก่อสร้างเนี่ยมันต้องกันเสียงได้นะ protect เสียงที่จะให้ไม่ให้ข้างนอกมารบกวนข้างใน หรือแม้แต่บางที่เนี่ยเป็นพวกผับพวกบาร์พวกดิสโกเทคเนี่ยมีเสียงดังมากก็ต้องเก็บเสียงไม่ให้เสียงออกไปรบกวนภายนอกครับ มันจะเป็นประมาณนี้ครับ
อืม
อันนี้คือ acoustic engineering มันจะมันจะก่อได้อาจจะเป็นพวก concert hall หรือทำยังไงเสียงนี้จะเพราะด้วยอะไรด้วยเงี้ยแต่ปัจจุบันเนี่ยปัญหามันมาถึง daily life แล้วไปเป็นที่พักอาศัยและไม่ได้ห้องประชุม หรือที่สาธารณะเป็นพวกโรงพยาบาลหรือสนามบินเวลาผู้ประกาศข่าวเออผู้ประชาสัมพันธ์เขาประกาศออกมาเสียงมันก้องฟังไม่รู้เรื่องสื่อสารไม่รู้เรื่อง อันนี้ก็คือปัญหาด้านอะคูสติกที่ลูกศิษย์ของเราจะศึกษาด้านนี้ อันนี้คือด้าน acoustic engineering ส่วน Audio Engineering นี้จะเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมด้านบันเทิงขึ้นมานิดหน่อย เป็นพวกอะไรพวก Sound Engineering นะครับพวก Recording Mixing อันนี้คือเกี่ยวข้องพวกการปรับแต่งเสียงการจัดระบบเสียงในการแสดงดนตรีทั้งเป็น Indoor Outdoor และการบันทึกเสียง การผสมเสียงทำยังไงให้เสียงดนตรีออกมาเพราะและก็บันทึกเสียงออกมาครับ ประมาณนี้ครับ
โอ้ค่ะได้เห็นภาพชัดๆนะคะโอ้อย่างแบบตึกและอาคารเนี้ยคือสำคัญเลยอะอย่างสถานีวิทยุเราต้องมีห้องบันทึกซึ่งต้องเก็บเสียงได้อันเนี้ยจะต้องต้องอาศัยวิศวกรทางด้านสังคีตแล้วก็เป็นด้าน Acoustic Engineering ดิฉันเข้าใจถูกเนาะอา
ครับ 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 ใช่ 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 ครับ ใช่ครับใช่ Acoustic Engineering นะครับ จะมาแก้ไขปัญหาด้านนี้ครับ
อา โอ้ค่ะก็ถือว่าสำคัญมากๆเลยเมื่อก่อนนี้ตอนที่ยังไม่มีไม่มีสาขานี้โดยตรงที่ลาดกระบังเนี่ยค่ะเอ๊ะแล้วแล้วไม่มีวิศวกรที่กำกับดูแลเรื่องเสียงพวกนี้เลยเหรอคะ
ครับ ส่วนมากพวกนี้มันจะแฝงตัวอยู่นะครับ ไม่เป็นสาขาโดยตรง บางทีก็อยู่ในพวกเครื่องกลเขาจะ Sound and Vibration นะครับหรือไม่ในภาควิชาฟิสิกส์นะก็จะมีอาจารย์ที่จริงประเทศไทยเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เยอะนะครับ
อืม
จบเรียนจบจากต่างประเทศเลยครับ มาทางด้านนี้แล้วก็ไปทำงาน เพราะมันยังไม่มีสถานศึกษาโดยตรงทางด้านนี้เข้าไปอยู่ในภาควิชาฟิสิกส์มั่ง ภาควิชาเครื่องกลมั่ง แล้วอีกส่วนหนึ่งคือสถาปนิกเนี่ยสถานสถาปัตย์เขาจะสอนบ้างส่วนหนึ่ง แต่จะไม่สอนลึกมากไม่เยอะมากครับ มันจะมีแฝงๆตามพวกนี้ครับ
โอ้ สามารถแยกออกไปเป็นอีกสาขาวิชาชีพหนึ่งได้เลยอาจารย์
ใช่เพราะครับครับ
เรียนเรียนกี่ปีอะแล้วหลักสูตรนี่ประมาณไหนยังไงพอเล่าคร่าวๆได้ไหมคะ
หลักสูตรเราก็จะเรียนทั้งสี่ปีด้วยกันครับนะได้ก็จริงๆแล้วหลักสูตรเนี่ยนักศึกษาปีปีหนึ่งเนี่ยก็จะเรียนรวมกันครับ แล้วพอปีสองเทอมสองเนี่ยเขาจะแยกแล้วว่าจะเลือกไปทางด้าน audio และทางด้านอะคูสติกครับ
อืม
นะฮะงั้นปีปีหนึ่งเนี่ยจะเรียนเรียนรวมกันจะเรียนพื้นฐานด้านวิศวะ แล้วก็เกี่ยวกับพวกด้านเสียงต่างๆเพราะทั้งสองฝั่งเนี่ยต้องต้องมีความเชี่ยวชาญด้านเสียงทั้งคู่ แต่เสียงเนี่ยไปใช้กับอาคารก่อสร้างกับเสียงไปใช้ในอุตสาหกรรมบันเทิงครับ แล้วมันมันมีศาสตร์บางศาสตร์ที่อาจจะต้องใช้ร่วมกัน เช่นพวก audio เนี่ยการติดตั้งลำโพงในห้องประชุมเนี่ยพวกนี้นะ install ว่าจะเลือกใช้ลำโพงขนาดไหน หันทิศทางยังไง มันก็ต้องเกี่ยวโครงสร้างด้วย เพราะฉะนั้นบางบางอย่างมันก็มีการคาบเกี่ยวกันครับนะ
โอ้
และสุดท้ายพอพอปีปีหลังๆเนี่ยเพราะคือทางเราเนี่ยสอนเป็นหลักสูตรสองภาษา เราจะมีอาจารย์ต่างชาติด้วย และจะมีความร่วมมือกับต่างประเทศด้วย เด็กก็จะมีไป overseas training ที่ต่างประเทศด้วย ในปีปีสุดท้ายเขาไปเลือกว่าจะทำโปรเจกต์หรือจะไปสากิจหรือจะไป overseas training ที่ต่างประเทศครับผมครับ
ค่ะ เอ๊ะด้านนี้มันเป็นเรื่องของสื่อผสมสื่อต่างๆเอ่อเรื่องของวิศวกรรมเสียง
ครับ
แล้วอาจารย์มาเกี่ยวข้องกับมลพิษทางเสียงได้ยังไงอะ
ครับที่จริงแล้วก็คือเสียงเนี่ยมันมีทั้งเสียงดีและเสียงไม่ดีครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะเสียงดีก็คือเสียงไพเราะเนี่ยฟังแล้วไพเราะเสนาะหูเสียงเพลงเสียงอะไร ส่วนเรารู้จักในเสียงดีแล้วต้องรู้จักเสียงไม่ดีด้วยครับใช่ไหมครับเช่นเราจัดคอนเสิร์ตเนี่ยนะครับเสียงออกมาเนี่ยมันก็มีทั้งเสียงดีเสียงไม่ดีเสียงไม่ดีก็ฟังแล้วหูแตกในบางครั้งนะ
ใช่ ๆ
คนอยู่ใกล้ลำโพงมากเกินไปอยู่นานๆก็เป็น hearing loss เพราะฉะนั้นพวกนี้เวลาเราทำพวกงานพวกนี้เราต้องคำนึงถึงทุกทุกทุกองค์ประกอบเลยครับว่าทำยังไงถึงจะให้ผู้ฟังเนี่ยรับอรรถรสที่มีเสียงดีแล้วก็พยายามลดเสียงไม่ดีออกไปหรือแม้แต่ฝั่งอะคูสติกในงานก่อสร้างเนี่ยเพราะงั้นพวกนี้ก็คือเพราะไอ้มลพิษทางเสียงเนี่ยก็คือเสียงที่ส่วนของไม่ดีใช่ไหมครับ
ค่ะ
งั้นปัญหาของพวกเราคือทำยังไงถึงจะไม่เกิดมลภาวิมลพิษทางเสียงที่จะไปรบกวนผู้คนรอบข้างเพราะฉะนั้นเราต้องต้องรู้ด้วยครับมันจะเกี่ยวข้องโดยตรงเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
เราเรามายกตัวอย่างให้เห็นภาพดีไหมคะ
ครับ
มลพิษทางเสียงที่เราจะเจอกันในชีวิตประจำวัน
ครับ ครับ ครับ
อย่างเช่นอะไรยังไง
คือเราต้องดูสาเหตุก่อนว่าเออไอปัญหาของเรามลมลพิษทางเสียงเนี่ยมันมีผลกระทบอะไรต่อมนุษย์มั่ง
ค่ะ
นะเอ่ออันดับแรกมันคืออาจจะมีผลระยะสั้นระยะสั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้เราอารมณ์แปรปรวนมีความปวดหัวมั่งเราได้ยินเสียงข้างๆบ้านเนี่ยเจาะถนนกันทั้งวันเลยนึกออกไหมทำถนนเนี่ยไอ้เสียงตัวยักษ์เนี่ยมันดังจนจนปวดหัวก็เป็นไปได้ฮะและจริงทางแพทย์เนี่ยนะเขาบอกว่าถ้าเกิดเราไอ้ระดับเสียงเขาวัดเป็นเดซิเบลครับเขาบอกว่าถ้าเกิดมนุษย์เนี่ยได้ยินระดับเสียงเนี่ยเกินแปดสิบถึงแปดสิบห้าเดซิเบลเนี่ยอาจจะทำให้เกิดกับพบผลกระทบต่อหัวใจมั่งความดันมั่งนะครับมันมีผลเยอะแยะเลยมีงานวิจัยศึกษามานะนี่คือคือระยะสั้นนะครับส่วนระยะยาวเนี่ยเนี่ยก็เรียก hearing loss นะมันจะเกิดการสูญเสียการได้ยินนะครับสังเกตดิว่าคนที่ทำงานในโรงงานเนี่ยบางที่เนี่ยฮะพวกโรงงานที่ใช้เสียงเครื่องจักรกันบ่อยๆโรงงานทอผ้าโรงงานอะไรหลายๆอย่างนะครับบางทีเสียงมันมันดังไม่มากแต่มันดังนานทั้งวันทั้งคืนเป็นเวลา สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ยพวกนี้เวลาเขาออกมาเนี่ยอายุหกสิบเนี่ยหูตึงกันแทบทุกคนเลยครับต้องตะโกนคุยกันนะฮะอันนี้คือคือการสูญเสียการได้ยินนะครับ
ค่ะ
เป็นเป็นเป็นเขาเรียกบางเราก็เรียกหูตึงนะฮะนะ
<chuckles>
แล้วก็สุขภาพจิตก็ไม่ดีกันนอนไม่หลับบ้างอะไรบ้างก็มีผลต่อร่างกายระยะยาวเลยนะฮะอันนี้คือคือสิ่งที่ที่ที่เราเราต้องมาดูกันนะครับนะอันนี้คือคือผลที่กระทบต่อต่อร่างกายนะฮะตัวอย่างอันนี้สำหรับตัวอย่างนี้ก็เห็นได้โอ้โหบ้านเรานี่เยอะแยะไปหมดเลยครับนะไม่ว่าจะเป็นเกิดจากการอะไรบ้างอ่ะการก่อสร้างนะ
อา โอ้ ค่ะ อืม
การก่อสร้างการขนส่งนะครับชุมชนที่อยู่อาศัยสถานบันเทิงพวกนี้มีผลเนี่ยเสียงรถไฟเนี่ยวันก่อนนี้ก็ไปโคกับกรมควบคุมมลพิษไปวัดเรื่องเรื่อง vibration ของความรถไฟความเร็วสูงนะว่ามีผลต่อชุมชนรอบข้างยังไงครับพวกนี้มันมีผลกระทบไปหมดนะครับนะเสียงเรือเรือหางยาวเนี่ยใครอยู่ใกล้คลองแสนแสบก็จะรู้ครับเวลาเรือวิ่งมาทีนึง
โอ้ค่ะ
เสียงมันดังมากครับ
อืม
นะอันนี้คือตัวอย่างของเสียงไหมหรือใครอยู่ใกล้สนามบินเนี่ยเสียงเครื่องบินเนี่ยจะรบกวนครับ
โอ้ค่ะ
นะ
เห็นภาพนะคะ
ครับ
เห็นภาพแล้วว่า
ครับ
มลพิษของเสียงเป็นยังไง
ครับ
บางคนไม่ได้เจอกับตัว ไม่ นึก ม นึกภาพไม่ออก ใครอยู่ใกล้สนามบินเนี่ย
ใช่ครับ
คือบอกเลย คือบ่นกันระงมเลย
ใช่
ใครใครมีคอนโดอยู่ใกล้รถไฟฟ้าก็บ่นเหมือนกันว่า
ใช่ใช่ ครับ
ไม่ใช่ เหมือน
ใช่
เหมือนจะไม่มีเสียงดังนะ เพราะเราอยู่ไกลไง เราก็เริ่มรู้สึกอย่างงั้นแต่เขานอน
ครับครับ
เขาใช้ชีวิตอย่างงั้นทั้งวัน
ใช่
มันก็ มันก็ดังตลอด
จริงๆนะ มันจะมาพร้อมกับ vibration นะครับเสียงและการสั่นสะเทือนครับบางครั้ง
อา
และบางทีความถี่มันเป็นความถี่ต่ำที่แม้แต่หูเราไม่ได้ยินนะครับมันก็มีผลด้วยครับ นะผมเคยไปวัดวัดเสียงในในอุตสาหกรรมต่างๆนะมันมีผลกระทบว่าการต่อต่อร่างกายทั้งที่หูไม่ได้ยินนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าคิดว่าเป็นเสียงดังอย่างเดียวนะครับ
เออ
ความสั่นสะเทือนก็มีผลต่อร่างกายเหมือนกันถ้าเรียก sound and vibration พวกนี้มีผลหมดเลยครับนะฮะ
อาจารย์ แล้วพวกงาน งานที่เวลาจัดรื่นเริง พวกเทศกาลต่าง
ครับ
ๆ ไม่ว่าลอยกระทงหรือสงกรานต์ที่กำลังจะถึงอย่างเงี้ย
ครับ
เวลามีงานรื่นเริงแล้วมันมีจุดประทัด
ครับ
จุดนู่นนี่นั่น มันเป็น เอาต์ดอร์ เนาะ เสียงก็ดังอะ เสียงดังแน่นอนอา
ครับ
พวกนี้กระเทือนไหม?
ครับ ก็มีผลครับเพราะว่าที่จริงแล้วหลายๆงานนะอย่างอย่างเช่นอ่าอย่างงานกาชาดที่ผ่านมาเนี่ยครับนะบางคนใช้งานกาชาดเป็นงานหัวแตกเพราะต่างคนต่างเปิดบูธกันดังมากเลยครับก็มีการที่จริงแล้วก็มีกฎระเบียบไว้เลยครับนะว่า
อา
ร้านเนี่ยต้องต้องมีเสียงไม่เกินกี่เดซิเบลเขาจะมีระเบียบไว้อยู่แล้วครับแต่ทีนี้การปฏิบัติใช้บางทีนะมันก็อะลุ่มอล่วยกันว่าเป็นงานบุญงานกุศลเราก็ไม่อยากจะไปอะไรมากมายกับคนก็แต่ก็มีการทำ report รายงานทุกปีครับแต่ว่าเออเราไปวัดเสียงว่าเสียงตรงนี้ร้านนี้เป็นยังไงเพราะต่างคนต่างจะแข่งหาลูกค้ากันนะครับนะซึ่งพวกนี้เราก็ต้องพยายาม แนะนำร้านให้เขาแก้ไขครับว่าเออ อย่างน้อยคือการหันทิศทางของลำโพงการปรับปรับเสียงว่าเออให้มันอยู่แค่ไหนไม่รบกวนคนข้างเคียงและคนที่ผ่านไปผ่านมาครับ มีมีผลอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นงานรื่นเริงต่างๆนะครับแม้แต่งานวัดที่เกิดขึ้นเนี่ยคนที่อยู่อาศัยแถววัดเนี่ยเวลามีงานศพมีมหรสพทิ้งก็มีผลครับ ซึ่งมันก็แก้ปัญหาได้สองทางทางหนึ่งก็คืออ่าทางผู้จัดงานก็ต้องต้องพยายามอ่าปรับเสียงให้มันรบกวนคนข้างเคียงน้อยที่สุดครับนะหลายๆที่เขาก็พยายามจัด สถานที่ในการจัดงานเนี่ยให้มันให้มันยังไงให้มันเหมาะสมเช่นแต่เรารู้ว่าทำงานตรงนี้ประจำทุกทุกครั้งแล้วเราอาจจะต้องสร้างสร้างกำแพงเสียงขึ้นมาเช่นใช้พวกต้นไม้ปลูกกันเสียงเนี่ยมันก็ช่วยดูดซับเสียงได้แต่แม้แต่วัสดุซับเสียงที่ที่ที่ใช้กันเช่นเวลารถรถวิ่งสองข้างทางจะเห็นว่ามันมี
อืม
barrier สูงสูงกันเสียงโดยเฉพาะตามโรงพยาบาลตามวัดตามโรงเรียนก็จะสร้างสูงขึ้นมานิดนึงพวกนั้นไม่ได้สร้างเพื่อความสวยงามหรือความปลอดภัยนะแต่มีส่วนในการที่จะกันเสียงรถเนี่ยออกไปข้างนอกได้
อ๋อ อ๋อค่ะ
เราก็ต้องทำแบบนั้นขึ้นมาเพื่อเพื่อกันเสียงนะครับ
ค่ะ
และอีกฝั่งทางที่พักอาศัยก็ต้องก็ต้องช่วยอีกฝั่งด้วยเวลาสร้างที่พักอาศัยเนี่ยก็ต้องสร้างผนังหรือกำแพงหรือหน้าต่างเนี่ยกันเสียงด้วยเพราะในเมืองเนี่ยบางทีแล้วมันหลีกเลี่ยงไม่พ้นแล้วครับเพราะฉะนั้นเวลาก่อสร้างเนี่ยแต่พวกนี้คอสมันก็จะตามมาครับนะ
อืม
อ่ามันมันต้องช่วยกันสองทางนะครับฮะ
ค่ะ
ครับ
นั่น นั่นหมายความว่า
ครับ
วิศวกรรมสังคีตเนี่ย คือเรามีวิศวกรเพื่อที่จะออกแบบมาด้านนี้
ครับ ครับ
ซึ่งในที่สุดก็คือต้องทำงานเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพื่อลดมลพิษทางเสียงให้ได้มากที่สุด
ครับ
ก็เลยทำให้
ครับ
ต้องทำงานกับหน่วยงานที่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อมโดยตรง อย่างสถาบันสิ่งแวดล้อม
ครับ ครับครับ
แห่ง ของไทยเนี่ยนะคะ สถาบันสิ่งแวดล้อมไทยเนี่ย
ครับ
หรือกรมควบคุมมลพิษ
ครับ
ก็เลยอยากให้อยากให้เล่าถึงที่มาค่ะ
ครับ
เพราะว่าเรามีการทำความร่วมมือกันเป็น เอ็ม โอ ยู ถูกไหมคะเป็นยังไงคะ
อ๋อครับครับ ก็คือคือที่ผ่านมาก็คือว่าที่แรกเลยเนี่ยเราก็พยายามสอบค้นหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับด้านเสียงนะครับที่จริงแล้วมันก็จะมีหลายหน่วยงานด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสถาบันสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งเสียงนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งแวดล้อมอย่างหนึ่งแล้วกรมควบคุมมลพิษก็มี section ของเขาเลยนะทางด้านพวกนี้โดยเฉพาะเลยครับเขามีเจ้าหน้าที่มีผู้เชี่ยวชาญมีเครื่องไม้เครื่องมือด้วยครับนะเพราะฉะนั้นทางเราเนี่ยผลิตบุคลากรแล้วเพราะงั้นที่เหลือคือเรื่องสร้าง awareness ในสังคมเรื่องการบังคับใช้นะครับอย่างอย่างเราเนี่ยอย่างคราวที่แล้วเราก็ไปช่วยทางกรมควบคุมมลพิษเนี่ยช่วยในการร่างแผนแม่บทเรื่อง Sound Environment ของประเทศไทยนะซึ่งพยายามผลักดันให้ใช้งานได้จริงขึ้นมานะส่วนทางด้านท่านท่านวิจารณ์นะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยใช่ไหมครับท่านก็เห็นความสำคัญตระหนักความสำคัญในด้านนี้เมื่อปีที่แล้วเราก็จัดงานเป็นงานกึ่ง seminar นะครับเพื่อจะเราก็เชิญในด้านคุณหมอเชิญในด้านพวกคนที่มีประสบการณ์ในด้านก่อสร้างหรือเกี่ยวกับพวกแก้ปัญหาเรื่องเสียงมาพูดคุยกันเพื่อให้สังคมได้รับรู้มีท่านวิจารณ์ก็มาพูดด้วยฮะแล้วก็มีที่ที่จากกรมควบคุมมลพิษเป็นผู้ผู้อำนวยการเนี่ยให้สังคมได้รับรู้ว่าเออเมืองไทยถึงเวลาแล้วนะเรื่องเสียงเนี่ยเป็นปัญหาที่สำคัญครับเพราะงั้นคือผมว่าต้องสร้างความตระหนักสำคัญเลยถึงแม้ว่าเราจะมีกฎบังคับใช้ซึ่งกฎก็ต้องมีการปรับปรับเปลี่ยนกันให้ให้มันทันสมัยและเหมาะสมต่อสถานการณ์จริงแล้วก็ลองรันกันไปแต่สิ่งสำคัญคือสังคมเนี่ยนะครับต้องช่วยกันให้มีความตระหนักถึงเรื่องเสียงเนี่ยภัยของเสียงเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรกับเราและลูกหลานเราในอนาคตครับก็เลยเกิดความร่วมมือตรงนี้ขึ้นมาว่าจะช่วยกันผลักดันในจุดนี้ครับผม
ค่ะ
ครับ
พอเกิดความร่วมมือแบบนี้เวลาเราสร้างแผนงานหรือว่าเราทำงานอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ
มัน มันจะออกมาในรูปแบบไหนอะอาจารย์
ครับ ก็จะมีหลายๆอย่างเช่นทางเราเนี่ยก็จะส่งเด็กจริงๆเราก็มีนักศึกษาที่จะไปไปทำงานไปฝึกงานที่กรมควบคุมมลพิษอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วบางทีมีโปรเจกต์มีอะไรอย่างโปรเจกต์คราวที่แล้วเนี่ยวัดเสียงที่งานกาชาดเนี่ยก็ทางทางนิ้วก็มีเจ้าหน้าที่มาทางเราก็ส่งทีมคณาจารย์นักศึกษาไปไปช่วยกันวัดเสียงครับนะฮะแล้วเดี๋ยวจะมีโครงการหลายๆโครงการร่วมมือกันอีกต่อไปในอนาคตครับผม
ค่ะ ค่ะ มันจะเหมือนกับว่าเป็นโครงการย่อยๆเนาะที่พยายามทำทีละนิดทีละหน่อยจนค่อยๆเติบโตขึ้นและเอาเราอาจจะมีภาคีเครือข่ายเข้ามาเสริมกำลังในการที่จะทำงานในตรงนี้เพิ่มขึ้นซึ่งอาจจะไม่ใช่เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวกับเสียงก็ได้นะแต่ว่าคุณอาจจะเข้ามาเพื่อที่อยากจะช่วยช่วยงานด้านนี้ทำได้เหมือนกันถูกไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ ใช่ ครับ ครับ ได้เลยครับจริงๆนะเสียงไม่เกี่ยวข้องไปหมดเลยนะครับทุกทุกทุกอาชีพเลยครับเนี่ยที่สำคัญสำคัญที่สุดคือเด็กรุ่นโควิดเนี่ยอันนี้อยากจะฝากไว้นิดนึงในไหนรายการมาทางนี้ละนะ
อา ค่ะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยโควิดเนี่ยลูกหลานเราเรียนออนไลน์อยู่บ้านทุกคนใช่ไหมครับเด็กๆใช้หูฟังกันตั้งแต่เช้ายันเย็นทุกวันเลยอ่ะเห็นไหมครับและเป็นเวลาเป็นปีสองปีเลยแล้วบางคนเนี่ยใช้ in-ear เนี่ยยัดเข้าไปในหูเลยตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยครับหูฟังนี่มีหลายประเภทนะครับถ้าเลือกผิดประเภทนี่มันจะมีผลกระทบต่อหูเรามากเลยเพราะว่าเด็กรุ่นเนี้ยบางคนไม่ไม่รู้พ่อแม่มี in-ear อยู่แล้วแถมมาจากโทรศัพท์ก็ให้ลูกใช้ยัดเข้าไปดูฟังตั้งแต่เช้าเย็นทุกวันเนี่ยรุ่นเนี้ยน้องๆรุ่นนี้น่าสงสารมากอายุ พอสูงอายุเข้าเนี่ยเพราะว่าหูตึงกันทั้งประเทศเลยอะนะเพราะอืมเราเนี่ยล่าสุดเราก็โคกับทางจริงๆเรามีอีกหน่วยงานนึงเรียกเป็นสมาคมเสียงและการสั่นสะเทือนประเทศไทยที่มาจอยกันทำคลิปออกมาและให้สังคมได้รับรู้ว่าไอ้เนี่ยไอ้ไอ้หูฟังเนี่ยมีหลายประเภทจะเลือกใช้ยังไงให้ถูกต้อง
<chuckles> โอ้ ดีจังเลย
เพราะผมกังวลมากเลยอะฮะนะตอนนี้ฮะ
โอ้มีโอกาสอยากคุยเรื่องนี้เลยอะว่า
ฝากช่วย
เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่อะใช้หูฟังแบบบลูทูธเนี่ยแล้วก็มันมีสารพัดสารเพ
อืม ใช่ ใช้หูฟังกันเยอะใช่ ใช่
มัน มันต้องต้องใช้แค่ไหนถึงจะปลอดภัย
ใช่
เออ อะไรอย่างเงี้ย
คือไอ้หูฟัง in-ear เนี่ยไม่ควรใช้นานครับใช้ชั่วคราวได้แต่
ค่ะ
หูฟังที่ปลอดภัยมันจะมันจะมีแบบครอบหูครับที่ครอบไปทั้งหูแต่มันจะเทอะทะหน่อยอันนั้นก็จะปลอดภัยหน่อยแล้วจะมีอีกหูฟังประเภทที่เรียก
อืม
bone connector ก็คือว่าเอามาแตะตรงกระดูกกรามข้างๆปากเนี่ยแล้วมันก็จะสั่นสะเทือนเข้าไปถึงหูนั้นจะปลอดภัยมากเลยนะแต่อรรถรสการฟังนี่มันก็จะไม่ได้เหมือนกับที่ยัดเข้าไปในหูนะครับเพราะมันจะได้ยินเสียงอย่างอื่นเข้ามาด้วยแต่ก็ดีก็ปลอดภัยเวลาเดินไปเนี่ยเสียงรถมาก็ยังได้ยินรถบีบแตรรถไม่ชนนะ
อ๋อ
<laughs> นะบอกไหมครับนะ
<laughs>
แต่แต่หูฟังแบบ in-ear เนี่ยใช้ทั้งวันทั้งคืนไม่ไหวนะเพื่อนผมประชุมออนไลน์ทั้งวันเนี่ยชักออกมามีน้ำไหลออกจากหูเลยใช่ไหมครับ
บางทีมันไม่ได้ยินเสียงโลกภายนอกนะ เคยใช้บลูทูธแบบ In-ear
ใช่ใช่แล้วแล้วมันแล้วแล้วเออแล้วไอ้ตัวเยื่อที่รับเสียงเนี่ยมันมันทำงานหนักทั้งวันนึกออกไหมครับ
ค่ะ
อืมนะแล้วบางบางทีนะลูกเรียนออนไลน์อยู่แล้วแม่ก็ขายของในร้านเนี่ยเสียงมันก็มารบกวนดังลูกก็เร่ง volume มันดังขึ้นเพื่อแข่งกับเสียงน้อยภายนอกก็ไม่รู้ครับว่าเด็กนะผู้ปกครองก็ไม่รู้แล้วแบบนี้มันไม่ใช่วันสองวันมันเป็นปีที่ผ่านมานะครับนะผมว่ามีผลต่อเขาเยอะเลยแล้วอย่าลืมนะครับหูเนี่ยผ่าตัดเปลี่ยนไม่ได้นะนะครับพวกไตพวกหัวใจมันยังเปลี่ยนได้นะ
อืม อืมจริง
hearing loss แล้ว forever เลยครับ
เออจริง
นะ
ต้อง
อืม
แล้วเด็กสมัยใหม่เนี่ย เดี๋ยวเนี้ยพูดเสียงดังมากขึ้น
ใช่
อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของหูฟังเนี่ย
ใช่
มัน มันมี มีผลต่อชีวิตของเขาจริง
ใช่ มีผล
ๆ
นะเพราะเพราะตัวเองได้ยินน้อยลงก็ตะโกนดังมากขึ้นนึกว่าเพราะมันมันการพูดเนี่ยคือเราได้ยินเสียงตัวเองน้อยลงนะมันทำให้ต้องพูดดังมากขึ้นนะครับ
อา ค่ะ ค่ะ
นะ
อาจารย์เรามีเวลาอีกประมาณสัก
อืม
สองสาม นาที ฝากทิ้งท้ายกันนิดหนึ่งว่า
ครับ
เราเองในฐานะประชาชนเราจะช่วยกันแก้ไขมลพิษเรื่องเสียง เริ่มจากตัวเราได้ยังไงมั่งอาจารย์
ครับอันดับแรกคือสำหรับคนที่จะสร้างที่พักอาศัยเนี่ยหรือคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับที่พักอาศัยเนี่ยก็ต้องให้พยายามให้ตระหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยเวลาจะก่อสร้างเนี่ยต้องกำหนดสเปคเรื่อง วัสดุซับเสียงและป้องกันเสียงจากภายนอกเข้ามาภายในหรือเสียงจากภายในแล้วกวนภายนอกเนี่ยต้องมี awareness ด้านนี้ให้มากๆให้ไว้นะครับเราเพิ่มเงินนิดเดียวจะช่วยสังคมครับอันนี้คือคือสิ่งที่ต้องป้องกันจากต้นซอสเลยครับนะนะครับอันนี้คืออยากจะให้สังคมตระหนักนะครับส่วนประชาชนทั่วไปเนี่ยครับเราก็ต้องต้องต้องดูนะครับต้องระวังถึงเรื่องการใช้อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเสียงไม่ว่าจะเป็นการเปิดเพลงการจัดงานต่างๆเนี่ยนะครับนะฮะอันนี้มันมีผลกระทบคือบางครั้งเนี่ยระยะสั้นเนี่ยไม่รู้แล้วครับแต่ถ้ามันประจำทุกวันเนี่ยมันเราต้องหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงที่จะไปไปไปสถานที่ที่มันมีเสียงดังแบบนั้นนะครับถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ก็ใส่ earplug ปิดหูมันนะนะ
<chuckles>
นะครับแล้วแล้วและการที่จะว่าจะชมมหรสพหรือการจะฟังเพลงเนี่ยก็เอากันแต่พอควรครับอย่าให้มันดังมากจนเกิน limit เพราะงั้นมันจะมีผลกระทบต่อตัวเราเองและคนรอบข้างเลยครับนะครับอันนี้มีสองประเด็นนะครับที่ที่อยากจะจะฝากถึงสังคมแต่ที่สำคัญคือตอนนี้ทางวิทยาลัยเราเนี่ยผลิตบุคลากรมาแล้วนะฮะและตอนนี้ไม่ใช่แต่บุคลากรอย่างเดียวนะครับพวกวัสดุต่างๆเนี่ยภาคเอกชนเนี่ยมีผลิตออกมาจำหน่ายเยอะแยะเลยสมัยก่อนมันยังหายากต้องซื้อจากต่างประเทศปัจจุบันเนี่ยมีหลายบริษัทเลยผลิตพวกวัสดุซับเสียงเนี่ยออกมาใช้เพราะงั้นมันเป็นเรื่องที่ที่หาไม่ยากทำได้แล้วแต่ที่เหลือคือเอ่อพวกเราต้องนำไปใช้กันนะเพื่ออนาคตที่ดีของหูเราและลูกหลานเราในวันข้างหน้าครับผม
อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ มีโอกาสต้องเรียนเชิญอาจารย์คุยอีก เรื่องเสียงเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจเยอะแยะมากมายเลย
โอ้ มีอีกเยอะครับมันจะมีพวกเสียงดนตรีบำบัดเสียงอะไรเยอะแยะครับ
โอ้ นะคะ
นะเสียงต่อสุขภาพอะไรเยอะแยะเลยที่ยังคุยได้อีกนะโอเคนะ
อาส ได้เลย งั้นงั้นงั้นจีบไว้ก่อนเลยนะคะว่าต้องคุยกับเราอีกแน่ๆ
ยินดีเลย
<laughs>
ยินดีเลยครับผมยินดีมากๆครับผม
ค่ะ แต่ตอนนี้คงต้องพักกันสักครู่แล้วค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ
ได้
ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์
ขอบพระคุณ
ดอกเตอร์พิทักษ์ ธรรมวาริน คณบดีวิทยาลัยวิศวกรรมสังคีต สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ
ครับ
ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณคุณโปเช่นกันครับผม